สวัสดีค่ะ ชุมชนคุณธรรมบ้านผาสิงห์ เดิมหมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านผาโพง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่มีภูเขาและหน้าผารายรอบรอบหมู่บ้านที่มีลักษณะคล้ายสิงโต จึงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าบ้านผาสิงห์ โดยมีแนวเชื่อมโยงกับภูผาแดง ภูเม็ง ภูพังคี ซึ่งแต่ละที่มีตำนานเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องราวความรักสามเศร้าของนางไอ่คำ ท้าวผาแดง และนาคพังคี วิถีชุมชนของชาวบ้านผาสิงห์ทุกวันจะมาร่วมกันตักบาตรโดยมีพระลงมาบิณฑบาตวันละมากกว่า 100 รูป และเป็นพระมาจากวัดเดียวกันค่ะ วันนี้เรามาสอนการทำแมสด้วยผ้าย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหัตถกรรมพื้นเมืองบ้านผาสิงห์ ขั้นตอนที่ 1 การนำ pattern มาวางเพื่อตัดตามรูป pattern ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งเป็นด้านนอกของแมส เราใช้ผ้าย้อมสีธรรมชาติของกลุ่ม ซึ่งเราทอเอง ขั้นตอนที่ 2 นำแผ่นกรองมาตัดตามรูป pattern ซึ่งเตรียมไว้ แผ่นกรองนี้จะเป็นชั้นที่ 2 แผ่นกรองจะสามารถป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 แบคทีเรีย ไวรัสโควิด -19 ที่ใช้ในวงการแพทย์ ขั้นตอนที่ 3 ตัดผ้าฝ้ายสีขาวมาตัดตามรูป pattern ที่เตรียมไว้ เป็นชั้นที่ 3 ของแมส ขั้นตอนที่ 4 นำมาเย็บประกบกัน และใช้ยางยืดประมาณข้างละ 15 เซน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแมส